ครับเรามนอยู่ก็ได้หลังเรียนครับมนจะแกงผักกาดเราก็จะคั่วเนื้อลิ้นนะครับ อันนี้มาในเมืองนะครับ เออเนี่ยที่นี่เป็น ที่อ่าเป็นอะไรนะเป็นเตาไฟของมน แต่ว่ามนยังไม่ได้สร้างเตาไฟเนาะ ตอนนี้มนก็จะเอาลิ้นที่มนชื่อมาเนี่ยมนก็จะเอา อันที่นี่มันออกก่อนนะครับ นี่ครับพี่น้องเนาะ เอ้เกิดมันได้บ้างก่อน <laughs> นี่แล้วก็มนก็ต้องเอาอันตรงนี้ออกอ่ะ ที่มันน้ำน้ำเนี่ยเนาะ แล้วก็หุงไฟแล้วก็ออกเอาเสร็จแล้วก็มันก็จะหั่นขึ้นเลย อืม นะครับได้เลย เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปตัดผมนิดนึงค่ะนี่ถ้าเกิดเราก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ นะครับตอนนี้มันจะหั่นแล้วนะ นี่เนื้อลิ้น ตึ๊กนี่เห็นไหม อืม นี่ นะครับ แล้วก็จะหั่นเป็นวางๆแล้วก็จะมีมะเขือเทศหมักอะไรด้วยเนาะ นี่นะ อืม อืมอยู่ไกลๆงอกด้วยกันนะนะดีวะ หั่นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราเครื่องปรุงของมนก็นี่ นี่คือ ใส่ในเตาไฟแล้วครับแล้วมาดูกันว่ามันสุกหน้าตาน่ากินหรือเปล่า นี่ครับพี่น้องโอ้ย ไอหอมมาถึงประเทศไทยเลยครับเนื้อดินคั่ว ขมิ้นสมุนไพรเราก็จะใส่ กระเทียมมะเขือเทศนะครับอืม ที่ทั้งหมดนะเราจะใส่อะไรด้วยเนาะเราตอนนี้ก็จะมีแมงแคงนะครับแมงแคงใบเตยทะเลที่มนบอก เมื่อกลางวันนะมนก็จะตำใส่น้ำพริกขิงแล้วกินกับผักกาดแกงครับ มนก็จะเอาแมงแคงนะครับ จะตำลงไปหรือว่าไม่ตำไม่รู้นะฮะแต่ว่าจะกินเป็นตัวตัวรูเราก็อันนี้คือเป็นน้ำพริกขิงจะกินกับผักกาดแกงนะครับ นี่เป็นแมงแคงปิ้งนะครับผักก็สุกแล้วเนาะนั่นก็คือเป็นเนื้อเด็ดเดียวนะครับอืมกับข้าวเที่ยงของน้องเดินเขาน้ำอุ่นเขาอะไรเงี้ย เออในมนก็ซื้อมาเวียตลาดนิดนึงก็เลยซื้อมาค่ะนี่ครับพี่น้องมาเรียบร้อยนี่แมงแคงของมนเนื้อดินคู่แล้วก็กับผักกาดแกง ร่อนๆข้าวสวยครับอืม อยู่เข้ามาตั้งหลายวันอ๋อไม่ใช่อยู่เข้ามาตั้งหลายชั่วโมงนะ อืม แมงแคง เป็นตัวตัว ไปเอาเพิ่ม รสชาติ คือมันอร่อยมันมันเหมือนแมง มันเหมือนแมงแคงแหละ มันต้องตำน้ำพริกอืม เดี๋ยวมันคงกินไม่หมดนะมันฉุนมากแล้วก็มันจะบอกหวานหวานแต่มันเป็น มันกินสามตัวไงไม่ใช่แต่มันจะกินตัวเดียวนะฮะ ฉุนแบบ เดี๋ยวก็ความนะ อืม เพราะเมื่อกี้มันไม่ได้กินตอนนั้น หวานหวานมันมัน หอมหอม ยังแข็งทะเล อืม อืม เหมือนนึกปอดีถึงกับเพื่อน ให้สมบัติแทน ผักกาดแกง แมงแคงหนึ่งตัว อืม กินอย่างนี้นุ่นให้หอมหอม
เลือดอ่อนอ่ะ
เออสู้ได้อยู่มั้ยล่ะ นึกก็ว่า อืม มาเนี่ย มันมาค่อย นั่นสู้ดีหรอ ตาบวมๆกินยาเยอะเกินไปอ่ะ แต่ว่าตอนนี้มันจะงด <laughs> น้ำเขาเรียกว่าอะไรนะ แอลกอฮอล์ก็จะไม่ทัน งดมาได้สองวันอ่ะ <laughs> เพราะแม่เพื่อนมาเงี้ย เขาไม่รู้จะอะไรให้กินเนาะ อืม อืมดึงไปเลย เผาเลย อืมทั้งขมทั้งหอมอ่ะ ไม่กินอะไร อืมเรากับเพื่อนมันก็นั่นเราไปยาก มันก็มันคือ พี่เราเชื่อว่ามันนะ อืมมันมีไหนใคร โอเคครับ มา กินอีกเอาแบบพริกมาใหม่ อืม หมกเพื่อนเมื่อก่อนคง เข้ากันน้อง ถ้าพี่น้องเห็นเนาะต้นเตยทาเด ไปจัดดูนะมันจะอยู่ตรงตรงยอดอ่อนๆข้างในมัน น่ากินกับใบกอบพีอ่ะ ป้อนก็มันเท่ามันต้องพังนี่ละ อืมก็อืม อร่อยจริงๆ ได้ทุกคนแล้วมันอ้วนหรือว่าเหมือนผมว่า อืม กินข้าวเยอะ หอมแมงแคงทะเลในตัว ใส่น้ำพริกขิงลงไป ซกข้าวสวย ผักกาดแกง อืม ตับนิดนึง อืม
แข็งอยู่ไหน
มันจะไป ที่ดนตรีทะเลแล้วมันจะไปทำพริก แล้วก็เอาดนตรีทะเลมา กินแล้วก็ตำมันแข็งไป อืม แต่ถ้าเคี่ยวโตมัน อย่างเดียวมันฉุน มันตำน้ำพริกเท่านั้น น้ำพริกขิงมันไม่เคยแบบ ถ้าเป็นอ่า กระเทียมมันเหมือนตำน้ำพริกแมงดา ตัวมันจะมีน้ำตาล เอามา อืม อืม เนื้อจี ต้องเรื่องของกินเขาแล้วออกให้ให้ออกกว้างเลยเขาบอก อยากกินเนื้อจีอย่างเงี้ยมันกิน อืม ก็มาที่ป้อมนะ อืม เข้าหมดแล้วก็ให้มันลาไปก่อนนะครับขอไปจากเขาเพิ่มนิดนึง เพราะว่า เจ้าตัวแสบมันแสบ เพื่อแต่ว่ากินติดกัน มันไม่ไหวแต่มันอร่อยขอบคุณมากๆที่ติดตามครับฝากกดไลค์กดแชร์ทางสองช่องทาง เราก็อย่าลืมให้ในให้กำลังใจในคลิปต่อไปนะครับพี่น้องเนาะอยากให้มนทำในคอนเทนต์ยังไงหรือว่าทำคลิปแบบไหนอ่าอยากดูแบบไหนก็คอมเมนต์ได้เลยนะครับขอบคุณครับ